สวัสดีค่ะ น้องหลิวจากหงลดาอีกแล้ว วันนี้เรามาเจอลูกค้าอีกแล้วคราวที่แล้วเราสัมภาษณ์เป็นคนที่หนึ่งใช่ไหมวันนี้มาสัมภาษณ์คนที่สองรอเขานานมากเลยว่าเขาจะมาหาหลิว ประมาณว่าปกติรถวิ่งอะไรนะคะ
รถวิ่งไกลอยู่ครับผม
วิ่งไก่วิ่งวิ่งหมาย
ใช่ไก่ไก่เป็น
หมายถึงว่าจังหวัดไหนถึงจังหวัดไหนหมายถึงวิ่งยังไงอยู่นะ
อ่าตอนนี้มีวิ่งประดังออกสระแก้ววิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมจากไกลจากหาดใหญ่มาลงสระแก้ว
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอันนี้ลูกค้าตัวจริงนะทุกครั้งบางครั้งอะลูกค้าชอบบอกว่าหลิวว่าหน้าม้าโมตัวเองพอดีว่าลูกค้าเป็นคนบอกหลิวว่าเนี่ยใช้ยางแม็กวายบ้านเราอะเกือบสองปีใช่ไหม
<laughs> ใช่สอง ยางที่ติดรถอยู่ประมาณสองปีสองปีกว่าๆได้
เออบางคนเขาเรียกเลยนะบางคนแซวว่าซื้อไปจอดเหรอสองปีอะอะไรอย่างเงี้ยหลิวก็เลยแบบ
ดอกยังดีอยู่เลย
มันไม่ได้โม้นะอยากจะบอกว่าของจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออรอจนลูกค้าเข้ามาแล้วก็เลยเออวันนี้ขอได้มีโอกาสสัมภาษณ์เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเนี่ยเห็นไหมลูกค้าตัวจริงมาการันตีให้แล้วนี่อ่ะมาดูมาดูมาดูนี่นี่นี่อ่ะนี่ก็คือแม็กวายของบ้านเราก็จะมีสองรุ่นมีไอ้รุ่นตัว แปดจุดแปด นิ้วนะคะที่เป็นยางเกรดส่งออกอเมริกากับอีกตัวหนึ่งที่เป็นหน้าธรรมดาก็คือตัว แปดจุดสาม นิ้วนั่นเองก็คือเป็นลายดอกสร้อยทั้งคู่ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกหรือจะเป็นลายไฟฟ้าตัวนี้ก็ได้ นะคะตัวแม็กวายหลิวมีทั้งหมดสามลายประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นยาง bicycle ที่หลิวยืนพื้นขายที่บ้านอย่างที่บอกว่าตัวนี้เราขายมานานแล้วขายตั้งแต่วันเปิดร้านจนถึงปัจจุบันอะไรประมาณนี้นะคะก็ฝากด้วยละกันบ้านเราก็จะมี อี โอ ยาอิตาลีนะคะแล้วก็มีแม็กวายแล้วก็จะมีแกสโตนประมาณนี้เลยนะคะสาม สามแบรนด์ที่เราขายดูแลอยู่ในตอนนี้ส่วนอะไรนะกู๊ดไลท์ก็นานๆมาทีมีเป็นระยะระยะอะไรประมาณนี้นะคะก็นี่เลยผู้ใช้ตัวจริงมายืนยันการันตีว่าสองปีแน่นอน
<laughs>
ค่ะโอเคไปแล้วต้องขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเขาก็มาซื้อซ้ำอีกก็ไปแล้วมารีวิวสั้นๆว่าสองปีแน่นอนค่ะกู๊ดไลท์
ครับผม
แน่นอนบ๊ายบาย